กระโดดเข้า เร็วกระโดดเข้าเออเออเอาเอา เอากระโดดเข้า
ไม่กระโดด
เอาเอาเอา
แต่กันนี่
เอา
มันกระเด้งเองอะมันไม่กระโดด
เออ มันกระเด้งอะสิมันกระเด้งงี้แหละเออ
มันกระเด้งตัวมันไม่กระโดด
เออ เออ กว่ามึงจะนอนได้ตายอุ้มกันเหนื่อยนะ
เดี๋ยว
3-4 ชั่วโมง
นี้นอนเป็นเวลานะ
นะ
สองทุ่มครึ่งเนี่ยต้องนอนละ นี่เดี๋ยวแบบ bye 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 2แล้วนอนแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อจะโอโอ
นอนสองรอบ
เอเอ
รอบเช้ารอบบ่ายดึกยาว
จะเอเอ เอเอจะเอเอ จะเอเอ จะเอเอ อันไหนตบมือหน่อยตบมือหน่อย
มันพูดเก่งนะนะ
อ่ะตบมือหน่อยปากเบาเนี่ยปากเบาเนี่ย
ขนาดพูดไม่ได้ ยัง
นะ
โอเคโอเคอะไรก็เขาก็ไม่รู้
นะ อ่ะตบมือหน่อยตบมือนะครับ
เบื่อเบื่อเนี่ยชัดมากอะ
นะอ่ะตบมือ
เบื่อ
น้องก้าวตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย
ไหนเบื่อ
อ่ะ อ่ะ
จะเอเออาจะเอเออาจะเอเอ
ดีๆสิลูก
เอเอ
นั่งอะไร
อาจะเอเอ อาจะเอ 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 จะเอหน่อย อาจะเอหน่อยจะเอ จะเอกับปู่หน่อยเร็วจะเอกับปู่หน่อย เร็ว
ไม่รู้
โอ้โอ้
อืมเออเออเออ อืมอืม โอ้ย